Hotline Thailand.
เปิดโลกการศึกษา สนับสนุนโดย
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหารและการท่องเที่ยว
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทุกหน่วยงานและทุกองค์กรต้องมีการปรับตัวในการขับเคลื่อนพันธกิจของหน่วยงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีพันธกิจด้านการจัดการเรียนการสอน และการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ มีงานทำ มีการปรับตัวในเรื่องของการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และยังคงดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านวิชาการและวิชาชีพ แต่ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ ทั้งในด้านของการจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรม อาจารย์ดร.เมธาวิน สารยาน ผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi กล่าวว่า การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยในด้านการพัฒนาผู้เรียน ได้มีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และยังได้ให้ความสำคัญกับบัณฑิตที่จบการศึกษาออกไปแล้ว ด้วยการจัดโครงการพัฒนาทักษะให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับการทำงานในปัจจุบัน
แม้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 19 มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ก็ยังได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบไปในลักษณะของการจัดการกิจกรรมที่อยู่ในลักษณะออนไลน์นะครับ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ก็ได้ปรับมาในลักษณะของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และในส่วนของภาคกิจกรรมเอง มหาวิทยาลัยก็ได้ปรับมาในลักษณะของออนไลน์เช่นกัน ดังนั้นอยากจะให้ทุกท่านมั่นใจว่าในส่วนของการพัฒนาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยให้เป็นคนดีและมีงานทำนั้น มหาวิทยาลัยก็ยังคงมีมาตรฐานและมีคุณภาพในการที่จะดำเนินการต่อไป ทั้งในสถานการณ์ปกติและสถานการณ์ที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับ การดำเนินการของมหาวิทยาลัยในการพัฒนาผู้เรียนที่มุ่งในการพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพ และทักษะทางด้านชีวิตนั้น เรามีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันปราบปรามยาเสพติด การพัฒนาอาชีพ การสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่
จริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายถึงขนาด
นอกจากนั้นแล้วเรายังมองไปถึงในเรื่องของการพัฒนา
เป็นอาชญากรทุกคน
บัณฑิตที่จบไปแล้วนะครับเราก็
นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า
นำมา upskill reskill ด้วยการจัดหลักสูตรออนไลน์
คนเรามีจิตสำนึกแค่ไหนอย่างที่บอกนะครับ สมองมีสองส่วน
นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้
นะครับ cerebral cortex กับ limbic system เนี่ยถ้ามันทำงานประสานกัน
ทักษะต่างๆได้ปรับเปลี่ยนไปมากยิ่งขึ้น ดังนั้นแล้วบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi
ไม่ได้ถูกทำลาย นะครับ ความอยากมันไม่อยู่เหนือเหตุผลแน่นอน
จำเป็นที่จะต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องรักษาสมองที่ส่วนคิดได้เนี่ย่
มีการพัฒนาเรื่องของ ทักษะตางๆที่ให้สอดคล้องกับการทำงานในสถานการณ์ปัจจุบัน
นะครับน้องจะมีเหมือนชัยเวชเนี่ย ถึงขั้นติดแล้วแต่สมองยังไม่ถูกทำลาย
มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi จึงได้มีการจัดโครงการพัฒนาทักษะหรือ
ยังไม่เหมือนน้องคนแรกที่อายุ 14 ปีนั้นสมองถูกทำลายเพราะว่าเสพยาเสพติดประเภท
Upskill Reskill บัณฑิตของมหาวิทยาลัยที่จบไปแล้วด้วยเช่นกัน
หลายประเภทนะครับยาบ้าด้วยแล้วก็สารระเหยด้วย นะครับสมองถูกทำลายรุนแรง
ในรูปแบบของการให้บริการทางด้านวิชาการในรูปแบบออนไลน์ด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏ
จนไม่มี สมองไม่รู้จักถึงกับขั้น
Phetburi ที่จะมุ่งในการพัฒนา
จิตเวช นะครับ ระดับการรักษาของการรักษายาเสพติดเขาจะแบ่งเป็น 4 สถานะ
ผู้เรียนและบัณฑิตของมหาวิทยาลัยให้เป็นคนดีและมีงานทำนั้น
นะครับ สถานะเดี๋ยวน้องจะได้เรียนรู้ต่อไปแต่อธิบายเบื้องต้นนั่นก็คือผู้ใช้
มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ก็จะดำเนินกิจกรรมต่างๆ ไปอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยจบไปเป็นคนดีมีงานทำและเป็นที่ยอมรับของสังคม
ขั้นเป็นจิตเวชก็คือมีอาการทางสมอง ก็ยังสามารถรักษาได้อยู่ นะครับ
ให้สมกับการเป็นคนของพระราชาข้าของแผ่นดิน
ชัยเวชเป็นโชติมีผลกระทบกับตัวเอง นะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มุ่งเน้นในการพัฒนาผู้เรียนและบัณฑิตของมหาวิทยาลัย ให้เป็นคนดี มีงานทำ และยังคงเดินหน้าในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้นักศึกษาจบออกไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ พร้อมทำงานพัฒนาสังคม